สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน วันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพัน รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพร และวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์
อี พี นี้นะครับขออนุญาตนำทุกท่านมารู้จักกับเหรียญ อาจารย์ดำวัดท่าสุทธารามนะครับ รุ่นที่สามนะครับ หน้ากะโหลกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ นี่เนื้อองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ นี่สร้างน้อยหายากนะครับ เห็นตามประวัติที่ผมหานะครับ สร้างประมาณ สองพัน เหรียญเท่านั้นนะครับ นี่อันนี้เป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกไม่มีผดนะครับผม นี่ สวยๆนะครับ คราวนี้เรามาส่องกันดูนะครับ นี่ ใบหน้าอาจารย์ดำนะครับ มีลักษณะคล้าย เป็นใบหน้าตอบนะครับ ลักษณะคล้ายรูปหัวกะโหลกนะครับ นี่ก็เลยเรียกบล็อกว่าบล็อก หน้ากะโหลกนะครับ นี่แกะพิมพ์ได้ คมชัดนะครับ นี่ดูเม็ดตานะครับ เม็ดตา กลมๆสองเม็ดนะครับ คมชัดนะครับ นี่ดูนะครับ นี่ตัวอักษรก็เขียนว่าอาจารย์ดำจันทสโรนะครับผม จีวรนะครับ เป็น มีสันจีวรด้วยนะครับ นี่ พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ นี่สองเม็ดไข่ปลานะครับ ติดคมชัดนะครับ ส่องมาดูพื้นเหรียญนะครับ นี่พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ พื้นเหรียญนี่จะปรากฏเส้นสายฝนด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ เส้นสายฝนบางๆนะครับ นี่ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เดี๋ยวผมส่งให้ดูนะครับ พอดีพายอยู่ในเลี่ยม ทำให้ส่องยากครับ นี่นี่จะมีเห็นไหมครับ เส้นสายฝนนะครับ จะมีเส้นสายฝนบางๆ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวา นะครับผม ในส่วนของด้านหน้านะครับ นี่คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็เป็นยันตัวเดียวกับเหรียญรุ่นแรกนะครับผม นี่ ตัวตัวยันจะเส้นค่อนข้างใหญ่นะครับ คล้ายๆนำเส้นขนมจีนมาแปะไว้บนเหรียญนะครับ คมชัดนะครับ มีความใหญ่นะครับ พื้นเหรียญนะครับ เรียบตึงนะครับ ไม่บวมนะครับ ที่สำคัญไม่มีผดนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ จะไม่ปรากฏเม็ดผดนะครับ นี่ ดูหูเหรียญนะครับ หูเหรียญมีเนื้อเกินนะครับเห็นไหมครับ มีเนื้อเกินเป็นรอยปิ้นออกมานะครับ นี่เหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมก็เลย ทำให้ไม่ได้เห็นขอบข้างนะครับแต่ว่าขอบข้างก็เป็นขอบข้างปั๊มนะครับกินครึ่งและฉีกขาดนะครับ นี่ สังเกตนะครับด้านหน้าจะไม่มีผดนะครับ นี่แล้วก็มีเส้นสายฝนทั้งซ้ายและขวานะครับในส่วนของด้านหน้า นี่พุทธคุณนะครับพุทธคุณของเหรียญอาจารย์ดำกับทุกรุ่นนะครับ ก็เด่นเรื่องของกระพันชาตรีนะครับเขาว่าเป็นเหรียญขวัญใจมือปืนนะครับ กับทุกรุ่นนะครับมีประสบการณ์ เกี่ยวกับเรื่องของกระพันชาตรีกับทุกรุ่นนะครับผม แล้วก็แคล้วคลาดนะครับเด่นมากนะครับผม นี่ สวยๆนะครับ เหรียญหายากนะครับ ราคาเล่นหานะครับ ราคาเล่นหาถ้าสภาพสวยๆก็ประมาณ หลักพันกลางๆแล้วนะครับตอนนี้เนื่องจากความหายากนะครับ รุ่นแรกก็ไปหลักแสนต้นๆแล้วนะครับผม รุ่นสองก็ครึ่งแสนแล้วนะครับนี่รุ่นสามก็ ประมาณหลักพันกลางๆนะครับ นี่ราคาก็อยู่ที่ความพอใจนะครับของผู้ซื้อและผู้ขายเป็นสำคัญนะครับ นี่ส่องให้ดูผิวนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ และจะนำพระดีๆดังๆที่เขานิยมเล่นหากันของจังหวัดชุมพรมาแนะนำ ให้รับชมกันอีกนะครับ และเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ